ครับเนี่ย กำลังหมดยีแม่ปราสาทครับ เกิดป้ายแต๊ดหนังอาหลวง เขาอาหลวงครับ ทางขึ้นปราสาทนะไปครับ นะครับ หมดโจแล้วก็จึงเกิดป้ายหนังกาอาหลวงครับ บลูกิดๆ แน่ ก็ตะเมาด้าครับเนี่ย ตะเมาปี้เลยเนี่ย บลูกิดๆ นะครับ บลู แต่ไปเกิดตะเมาด้าครับ ตะเมาก็คือก้อนหินนะครับ ก้อนหินคือตะเมา ตะเมาก็คือก้อนหิน ผู้อันเนี้ยผู้เนี่ย ปราสาท ตะเมาเป๊ะเลย
นี่ไงทางขึ้น
เนี่ย เนี่ยบ่ ทางขึ้นไป โอ้ ตะเมาด้าครับ แซมไซบลูเนี่ย บรรยากาศรอบๆ ครับ เกิดเขาหลวงครับ เขาหลวงช่วงนี้ก็ทรอยสลาครับ โอ้ ที่เกิดดีอำปอฟังครับเนี่ย ดีอำปอโบราณครับ ดีอำปอโบราณ ขึ้นไปโน่นนะถึง แล้วก็เหยียบไปด่วนเนี่ย เหยียบบาลาย แต่ผมมั่นใจครับ ถึงเหยียบไปบาลายเนาะ ดีอำปอลูตีละ นี่ ปราสาทเขาหัวโล้นครับ ดีอำปอเราเก็บ ตีหน้าจึงเก็บเกี่ยว เดียดวะมวย ดวะมวย ดวะเปลอ กระเตอแรงครับ ดีอำปอในเป็นน่าจะเกิดพันปีแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ก็แต่ตะเมาครับ ตะเมาปี้เลย บลูเนี่ย ขวามือก็คือเกิดศาล อันที่เกิดศาลเจ้าครับ แสดงไป กะนาซอ กะนาซอนี่คือไป ดูครับ โอ้ ไหนกวาดอักลู ไอ้กะตะเมาจะดะ เลี้ยงดัวแบบ เกิดกะนาซอครับเนี่ย นี่ครับ กะนาซอตัวปราสาท นะครับ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ ครับ กะนาซอ ปราสาทเขาหัวโล้น กูที่จังหวัดสระแก้วนะครับ น่าจะเป็นอำเภอตาพระยานะครับ
วัฒนานคร
พูดถึงไปวัฒนานครหรือตาพระยาครับเนี่ย จำบ่บื้นครับ ดิ่งแต่ไปอำเภอสระแก้วเนาะ เดี๋ยวตัวอำเภอรัวเดี๋ยวที่ก็เตะจะมีดวงนะครับเด้อ ก็ไปจำข้อมูลผู้บื้นครับ ถ่าย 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 บันแซงโยกกระบืนครับ ถ่ายรูปยุ่งลงไป เนี่ย กูเองถ่ายรูปวัน ถ่ายรูปยุ่ง ตอกแมทละยุ่งไหมเว้ย เอา ถ่าย โอเค เดี๋ยว บันแซงโยกไปถ่ายเติ้นกระบืนรูป นี่แน่ ชมกันนะ ซอกจียุ่งครับ ตะเมาเด้อครับเด้อ ตะเมา ภาษาซุยไปตะเมา โอ้ แสดงว่านะ ไอ้หินเนี่ย ไอ้ตะเมาดะเรียงดวงตั้งแต่สมัยรุ่นตีครับเนี่ย บลูกิดๆ นะ ไปได้เกิดแต่ตะเมาครับเนี่ย บลูเนี่ย โอ้ นี่ครับ ตะเมาแบบ ได้ใช่ไหมครับ นี่ บลูในกุฏิเด้ บลูกวนแก๊ดๆ กุฏิ แต่ไปตะเมาได้จะมัดครับเนี่ย ก็แต่ตะเมาเลยบลูเนี่ย นะครับ เอาถ่ายทำสิ่งรายงานครับ ตะปวนย่อซ้ำไส้ นี่มันที่แม่ปราสาทเขาหัวโล้น อยู่ที่จังหวัดสระแก้วครับ นี่ครับ กระนาต่อในติงวัวด้วยตะเมาครับ ตะเมาจะดะเรียง เรียง เรียงดวงเกียร์ก็ ห้วยครับพี่ครับ ไปคุยมันแซงเกี่ยวครับ เป็นตะเมาครับ พอดีไปตะเมาเนี่ยเนาะ ดะอยู่พันปีแล้ว หรือไปเรียงทำไมครับ แน่ใจดู ไปติดไปได้เรียงแบบในโจ พันปีเลยแล้วครับ ตั้งแต่หัวปราสาท โอนตอนเจ้าครับ นี่มันคือเขาจำปาจำปีเลยเนาะ แม่นบ่นี่ จำปีจำปาเลยนะ นี่ครับ นี่เป็นชาวเปียวครับ แล้วที่จอกก็ทำไมครับ เปียว จำปา เจ้าที่เตาะแล้วครับ คือประมาณ 100 เมตรที่เปิดตัวปราสาทนะครับ ปราสาทแล้ว ตะเมา ตะเมาก็คือหิน ต้องด้วยความระมัดระวังนะครับ มีหินครับ สิ่งสะดุดหินครับ อันตรายบื้อนะครับ ต้องใส่รองเท้าเด้อ แต่จึงเหมาะในการเหาะในปราสาท ตะเมา
จ้า เจริญพร
ตาครับ
มาเที่ยว ชลบุรี ศรีสะเกษ
เลยแวะ
บุรีรัมย์ค่ะพี่
บุรีรัมย์ อ๋อ ครับผม
ธุดงค์ค่ะ เอาข้าวมาถวาย
อันนี้มาปรับ จ้า อันนี้มาปรับพายมเดิม
โอ้ อันนี้พูดภาษาเขมรเนาะ ผมพูดภาษากุย ตาสวย
หนูเขมร 100% เลย
บ่ ผมสวย 100% เลย
ค่ะ
ตาสวยศรีสะเกษ รอบดุงศรีสะเกษ แล้วในเตาะตัวปราสาทนะครับ โอ้ นี่ครับ ในรอบๆ รอบๆ นะครับ ตรงนี้ตัวปราสาทนะครับ นี่คือกนาแสงกีกันเนาะ กระแตอักลูก กระแตตะเมาครับ นี่แหละ ตัวปราสาทเราจะเตาะแล้วครับ อันนี้เราไป ปลายนี่เราไป หน่วยกรมศิลปากร บริเวณที่อนุญาตให้ประกอบพิธีกรรมเนาะ แสดงไปหน้าสิ่งเยอะ พิธีกรรมบริเวณในคณะสิงโจ พิธีกรรมหมุนเนาะ ติเตียวเบอร์เรือไปหลัวผู้ไหน <laughs> นะครับ บริเวณนี้ครับ ประกอบพิธีกรรมบื้นเอาไป เดี๋ยวดิ้งจำทายต่อเจ้าแม่ ตัวปราสาทครับ ปราสาท ตัวปราสาท คือนะ ตัวปราสาทไม่รู้ว่า อย่างเงี้ย อิฐเนี่ยนะคล้ายๆแบบอิฐ ที่ สร้างปราสาท เมืองจันทร์ปราสาทบ้านปราสาทเลยครับ คล้ายๆด้วยนะครับแบบอิฐที่ว่าอิฐ รุ่น น่าจะอิฐรุ่นเดียวกันไหมเนี่ย อย่างบ้านวัดก็มีนะอิฐแบบนี้นะ คล้ายๆกับอิฐ แล้วไปอิฐสมัยมันอิฐใหม่หรืออิฐเก่าเนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นอิฐเก่าหน่อยนะตรงนั้นนะ แต่อิฐแบบเก่าๆเนี่ยที่บ้านวัดก็มีนะ บ้านวัดตำบลตะพวนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษเขาจะมีอิฐเก่า อิฐ รุ่นเดียวกันที่สร้าง พระธาตุเมืองจันทร์กับพระธาตุบ้านปราสาทนะครับอิฐ ที่บ้านวัดก็ขุดพบเหมือนกันนะครับ นี่เนาะ แบบนี้เลยนี่ แบบที่บ้านวัดนี่เป็นแบบนี้เลยนี่ ป่าวัดนี่แบบนี้เลย บ้านเมืองจันทร์กันนะคล้ายๆนี่ บ้านปราสาทเนี่ย อิฐแบบนี้ นี่คืออิฐ อันนี้ครับอันนี้คือตัวปราสาทนะครับ ตัวปราสาท ตัวปราสาทน่าจะเป็นการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ องค์เดิมน่าจะพังทลายลงมาแล้วนะครับ นี่แหละครับ ตัวปราสาท ตัวปราสาท เขาหัวโล้น เขาหัวโล้นเอาไป ก็คือ เขาหัวโล้นจะต่อได้ก็ยอมฟังนะครับ เกิดโลกนึงดีนะครับ เกิดโลกเนี่ย อันนี้มันบูรณะขึ้นมาใหม่อันนี้น่าจะเป็นอิฐเก่า อันนี้หมดดูข้างในนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ดูไปเยียไปรวมบดิงนะไปไอ้นักโบราณคดีครับ <laughs> เลยใครดึงเรื่องมาเนี่ยครับ อาจารย์รูปบรรยากาศ หมดจะแม่ครับ นี่ครับ ปราสาทเขาหัวโล้น รวบนะครับบรรยากาศรวบๆนะครับ เกิดแม่แล้ว เป็นปราสาทองค์เดียวนะครับ ปราสาทองค์เดียวเลยบนยอดเขา ปราสาทเขาหัวโล้น หัวโล้นเนาะก็ไป ภาษาคุยไปปลอคุยปลอคุยปลอล้านนะ <laughs> เนาะ หัวโล้นหัวโล้นหัวล้านนะครับ นี่แหละ ก้อนอิฐตัวนี้น่าจะเป็นอิฐใหม่ไหมเนี่ย นี่ชั้นบนน่าจะเป็นอิฐใหม่ไหมหรืออิฐเก่า นี่เนี่ย อิฐพวกนี้มันเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นอิฐเก่าเนี่ย นี่อิฐเก่าเนี่ยพวกนี้ แต่พวกนี้น่าจะอิฐมาใส่ใหม่นี่ อิฐน่าจะเป็นอิฐตี้ครับนี่ อิฐตัวตี้ อิฐตัวไหนครับเนี่ย ตัวไหนเป็นต่อตะไมครับ คือดัวตี้อิฐวัวปราสาทเมืองจันทน์เลย วัวปราสาทบ้านปราสาทนะครับเนี่ย อิฐตัวไหนไป น่าจะเป็นคล้ายๆ ดัวเทิน นี่แหละครับ อันนี้คือรอบๆ ปราสาทครับท่านชาย นี่รอบๆ ปราสาท เกิดแค่มุยองค์นะครับ ปราสาทนี่ครับเนาะ แล้วก็ขอจบบรรยายตามนี้นะครับ แต้มใต้ จุงกะ สวัสดีครับ